ไปไหนแล้ววะ
เจ็บอะ
ส่วนหมด ทำไมเกมนี้มันเหมือนยิงใครไม่เข้าเลยว่าไอ้เป็ด ตอนเกมอิหยังวะเนี่ย สวัสดีครับทุกคน อยู่กับรายการ Sydney Gamer นะครับ วันนี้เนี่ยผมมา อยู่กับเกมใหม่นะครับผม เกม Super People นะครับ ตอนนี้ก็มาเล่นนะครับ มาเล่นกับแฟนผมนะครับ ตอนนี้ก็อยู่หน้าเลือก character นะครับ มี female แล้วก็ male ต้องบอกก่อนเลยว่าเกมนี้เนี่ยภาพมันเหมือนเกมที่ผมเคยเล่นเลยนะครับ เป็นเกมเต้นที่เกมว่า M Star นั่นเองนะครับผมดูดิตัวละครมันแบบมันหน้าเกาหลีหมดเลยครับหรือว่าถ้าเป็นฝรั่งเนี่ยมันก็จะเป็นแบบดูดีเลยครับ ดูดีเลยนี่มีเลือกทรงผมด้วย ผมขอเวลา ตกแต่งตัวละครแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวไปดูกันในเกมกันเลยนะครับผม โอเคนะครับหลังจากแต่งตัวมาประมาณ10 ปีนะครับ ผมก็เข้ามาในเกมกันแล้ว โอ้ มันช่าง อลังกุงมาก ยินดี ต้อนรับสู่ Super People
Here, you can learn about combat and advancing your character through some training sessions.
คุณ สามารถเรียนรู้การต่อสู้
When the game begins, you will be assigned a
และก็ การฝึกฝน ได้ มีคลาส
This time, you are the new player.
ด้วยนะครับ คลาส เป็นอะไร skill
Use the movement keys to marked on the ground.
อ๋อนี่ก็เป็นสอนนะครับผม เป็นสอนการเดินนู่นนี่นั่นนะครับ WASD นี่ขนาดผมติ๊กว่าเป็น Expert เรื่องเกม Survival นะครับ แต่เกมนี้อาจจะมีระบบที่ไม่เหมือนใครนะครับ ก็เลยต้องเรียนรู้
And the equipment you need.
ปลา กระโดด กด F เก็บของทางไง
Pick up and equip them immediately.
ต่อ กด R reload ขวาเล็ง
You can aim your weapon with the left mouse button. Off your shooting skills.
ไม่ปืนไม่ค่อยดูด เอ้ยไม่ค่อยดีดครับ ให้ยิงศัตรู โอ้โห
The fastest way to level up is to find shiny get up.
Q กับ E เอียงซ้าย ขวาเหมือนเดิม กด F เพื่อ อะไรเนี่ย Red Super Capsule นะครับ คืออะไรไม่รู้
Open your and use the red super capsule with the right mouse button.
กดแท็บ คลิกขวาใช้ ไม่คลิกซ้ายด้วย
You have acquired RPG clear special weapon by using the super capsule
แคปซูลนี้ใช้เสร็จ แคปซูล กลายเป็น RPG นะครับ ผม โคตรเจ๋งเลย
you with the RPG.
ยิงที่พื้นแตก2ได้
You found a rare and even more powerful off. Picked up
RPG โคตรโกงเลยครับผม อันนี้เลสนะครับ
the gold super capsule without opening your inventory with the other super capsules.
อัน นี้ Gold Capsule นะ ครับ มันบอกกดตรงเปลี่ยนภาษาจะเป็นให้กดเปลี่ยนภาษาแล้วมันจะใช้ไอ้ Gold Capsule ครับ แต่ผมใช้ไม่ได้ What กดไม่ได้ครับ เดี๋ยวนะ อาจจะต้องไปเปลี่ยนปุ่ม นี่ไง Use Super Capsule นะครับ เราเปลี่ยนเป็น ปุ่มตรงเมาส์ผมแล้วกัน Apply นี่ มันก็จะแดกแคปซูลครับ แล้วก็เป็น Ultimate Skill Acquire Deploy อันนี้น่าจะเป็น
You learn an ultimate skill, Tide of Battle.
เหมือน
Enemies of garrison.
Open Tactic Nuke Radar อ๋อ
Select an area to drop the tactical nuke and launch it with the
เหมือน Call of Duty ครับก็คือเรียก missile มาระเบิดจุดที่เรา mark ได้
You have annihilated the enemy's equipment.
ก็คือ ulti นี่มันใครอยู่ในตึกตายหมดเลยครับ แต่ตึกไม่พังนะ แต่ damage มันทะลุตึกครับ โอเค นี่ helmet นี่กระเป๋า นี่เกราะ นี่ปืนนะครับ กด R to reload rare M4A1 นะครับ นี่
The surest way to acquire high-grade luck is by crafting them at the and their location may be
กดตัว V เพื่อมามุมมองนี้ ได้ กด F มันให้เก็บอะไรเพิ่มไม่รู้ครับเดี๋ยวนะ เก็บ GPS แล้วก็
Open your inventory and craft an item directly, combining different kinds of materials and equipment.
Secret Board นะครับ ไม่รู้ แปลว่าอะไร กด craft ได้เหรอ อ๋อ นี่เหมือนเคย
You can craft equipment of higher grades.
เห็นสตรีมเม อร์เล่นอยู่ครับ มันกด craft ได้ โอเค แล้วก็อะไรเนี่ย Alternate 1 เพื่อ craft ปืน M4A1 6S แบบอัป เกรดนะครับ
You may obtain special personal supply.
ก็คือมันจะยิงแรงขึ้นเหรอ
Your personal supply.
Open Personal Supply using อันนี้น่าจะเป็น AirDrop นะครับ เนี่ยมันมีระบบ craft นะครับ ก็น่าจะเป็นระบบที่แตกต่างจากเกมอื่น ของมันอยู่ตรงด้านซ้ายสุดครับ เนี่ยเราลากมาแต่งปืนได้ คือมันเนี่ยมันอัปเกรดได้แต่
Now you are finally ready.
มันแบบมันไม่ได้ให้ของแต่งมาในปืนนะ
Images with your upgraded equipment.
ครับ Tutorial complete ว้าว โอเคครับ ขอจบการรีวิวเพียงแค่นี้นะครับผม อยาก เดี๋ยวเรารอแฟนผมอันนี้ก่อนนะครับ ฝึกซ้อมแล้วเดี๋ยวไปเล่นในเกมครับ เนี่ยระบบ craft มีนะครับ แต่ว่าเกมอื่นไม่มี อย่างเช่นเกม Valorant Apex PUBG อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไม่มีระบบ craft อาวุธอะไรพวกนี้เลย ซึ่งผมเป็นผู้เล่นหลักเกม Apex นะครับ ผมก็หวังว่าเขาจะมีตัวละครที่มัน craft อาวุธได้นี่นะครับ จะเจ๋งมาก แต่เกมนี้มีแล้วนะครับ เราก็จะไปลองเล่นกันนะ แล้วก็เสียงเพลงโคตรดังเลยนะครับ ขอปรับแบบผมมาปรับเสียงไอ้นอก Windows แทนนะครับ ไม่รู้ว่า OBS มันจะรับเสียงเต็มหรือเปล่า โอเคนะครับ ระหว่างรอก็เรามาดูแต่ละหัวข้อกันเลยนะครับ ผมต้องบอกก่อนว่า UI เกมนี้เนี่ยมันคือเกมมือถือชัดนะครับ มันค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเหมือนเกมคอมเท่าไหร่ แต่มันก็ไม่ได้แย่ครับ มันก็ดูได้ แต่มัน UI มันเหมือนเกม Free Fire เลยครับ เหมือนเกมมือถือที่คนไทยชอบเล่นกันนะครับ แล้วก็อันนี้อะไรอะ Personal Supply นะครับ ก็คือสามารถซื้อของเข้าไปเล่นได้เหรอ ฮะ เหมือนเอาปืนแบบไปโหลดเล่นได้ เนี่ยมีซื้อแคปซูล มีซื้อหมวกเลเวล1 ก็คือใครรวยนะครับ ก็ใส่ของเข้าไปเหมือนแบบเป็นใหญ่ได้เลยอะ ใช่ป่ะเนี่ย ถ้าใช่นี่คือใครเติมก็เก่งอะดิ อย่างนั้นอะ อันนี้ถ้าเป็นงั้นนี่คือระบบแม่งห่วยแตกมากนะครับ แต่ก็ช่างเหอะ อาจจะไม่ใช่นะครับ อันนี้เอาเป็นว่าปล่อยผ่านไปก่อนนะครับ อันนี้อะไรเนี่ย Armory นะครับ Armory ก็คือจุดแต่งปืนนั่นเองเนาะ คุณสามารถที่จะอัปเกรด Blueprint นะครับ ก็คือส่วนผสมนั่นเอง ต้องไปหา Blueprint นะครับ มา5 Blueprint ถึงจะอัปเกรดแต่ละส่วนได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหมือน scope ท้ายปืน สามารถแต่งได้ครับ มี M4 มีอะไรนะครับให้แต่ง มีสกา โอ้นี่ไงเป็นแบบมีปืนแต่ละปืนให้ดูนะครับ ว่าในเกมมีปืนอะไรมั่งเนาะ ผมจะไล่นับแล้วกัน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 มี 20 ปืนในเกมนะครับ รวมทั้งปืนสั้นปืนยาวเนาะ หรือเปล่า มีปืนสั้นไหมเนี่ย ไม่มีนะครับ มีแต่ปืนยาว ปืนสั้นไม่มีเหรอเกมนี้ ก็เป็นจุดอัปเกรดหรือว่าแต่งนั่นเอง ก็น่าสนใจมากเลย แล้วก็มี weapon นี่ไง มีหน้า weapon ให้ดู ก็จะบอกถึง damage ปืนนะครับ แต่ละปืนนู่นนี่นั่น แล้วก็มี material นะครับ ก็คือ blueprint นั่นเองที่เราต้องหาไปแต่งนะครับ แต่ว่าเราไม่มีเปรตอะไรเลยนะครับ แล้วก็มีร่มด้วยนะครับ มีแต่งร่มนะ ผมจะเลือกร่มที่มันเฟี้ยวฟ้าวสุดอันนี้เลยนะครับ character ก็สามารถเปลี่ยนได้ตลอด มีหน้า character นะครับ season ดูยูขึ้นที่1ของ season ตอนนี้นะครับ คนจีนเล่นเยอะมาก ดูยูติด top 3นะครับ แล้วก็มีฮูย่าติดอันดับ4 <laughs> คนไทยไม่มีเลย มีแต่ดูยู ก็ประมาณนั้นนะครับ นั่นแหละที่ผมไม่โอเคอย่างหนึ่งก็คือเนี่ย ใส่ของเข้าไปได้จริงๆหรือเปล่าเนี่ย ถ้าเป็นอย่างนั้นนี่คือเครียดมากนะครับ งั้นผมจะลองแล้วกัน ผมมี 2,000 เหรียญนะครับ เดี๋ยวเราลองใส่เข้าไปเลย แล้วเดี๋ยวให้จ๋าไม่ใส่แล้วกัน เราจะได้รู้ว่ามีของไม่มีของ เดี๋ยวสิใส่หมวกเข้าไป ใส่เกราะ4เข้าไป กระเป๋า4เข้าไป อะไรอีกดีอะ ผมไม่รู้อะไรมันจำเป็นมั่งอะ รู้แค่ว่าเกราะเนี่ยจำเป็นนะครับ กับเกมที่ตายง่ายๆ โอเค
หมวกเกราะ ยา
Medkit ใส่ medkit เข้าไปด้วยนะครับ โอเค ใส่เรียบร้อยครับ แล้วมันไม่ต้องกด apply อะไรเหรอ โอเค เหมือนจะไม่ต้องนะครับ โอเค เราไปดูกันเลยนะครับ อันนี้คือเริ่มแล้วเหรอ อ๋อ อันนี้เราอยู่ในหน้ารอโหลดเข้าเกมอีกรอบแบบ2เบิ้ลนะครับ ว้าวโคตรแหลกเลยเปรต ผมขอปรับภาพให้มันต่ำๆนะครับ มันจะได้ลื่นกว่านี้หน่อย นี่ไง ปรับเป็นโลให้หมดนะครับ แต่ก็มีความหน่วงอยู่ดีนะครับ โอเค
ไม่มี Jump Master เหมือน Epic
Jump Master กด F โดดนะ โอเค กด M ดู map นะครับ เนี่ย สังเกตครับว่า map แม่งเหมือนเกมมือถือเป๊ะเลยนะครับ
เป๊ะติ๊กยังไงอะ ปิงยังไง
เกมนี้จะใช้คลิกขวาในการกดต่างๆจ้ะ เมืองนี้เหรอ เมืองนี้ไปเลยเนี่ย สคริวเนี่ย ไปจ๋า เซ็นทรัลแอร์พอร์ต เมืองนี้ กดเมาส์กลางนะครับในการติ๊กเนาะ
อ้าวเมาส์กลางเหรอ
ยา ชุดเกราะที่ผมใส่นะครับ ไม่เข้ามาเนาะ แสดงว่าไม่เกี่ยว อาจจะเป็น supply ในกล่องหรือเปล่าที่เราต้องไปเปิดนะครับ โอเค
ไม่ชินว่ะ
ได้กระเป๋า คนน่าจะมีนะครับ ต้องระวัง
อ๋อมีปืนเด้ออ๋อมีปืน
มีชุดเกราะข้างบนนะครับ
ปืนอะไรอะ
แล้วก็มี เฮ้ย ปืนนี้ ปืน แฟนทอม <laughs> อะไรมั่งไม่รู้จ้ะมีบาร์ด้วยตกใจอันนี้เพื่อนเหรอมาจ้ะ
อืม
อันนี้กระเป๋านะครับมีบลูแคปซูลนะเดี๋ยวซิดลองใช้ก่อนดูว่าเราจะได้อะไรนะครับ ง่ำ Heartbeat Sensor นะครับโอ้ตรวจจับสัญญาณคนนั่นเอง กดใช้กดอะไรวะ อุ้ย อ๋อกดใช้ปุ๊บมันจะแบบ เหมือนเป็นอะไรไม่รู้นะครับบอกไม่ถูกเหมือนกันอาจจะลองใช้อ้าว drop ไม่ได้ช่างมัน ได้ตรวจจับอะไรไม่รู้
เพื่อนตายซิด
Survival bonus.
<laughs> เรายังฟาไม่เสร็จเลยเนี่ยไปจ้า
เก็บปืนยังไงวะ
เราไปหาเพื่อนกันเถอะ
เก็บปืนยังไงนะซิดกดสามมันเก็บไม่ได้อะ
กด F ไงเก็บปืนอ๋อกด X กด X แล้วก็กดเท่ากับเป็นวิ่งออโต้นะครับเหมือนเกมปักเจ เลยเพื่อนแม่งตายหาหมดแล้วนะครับ
Survival bonus.
เราก็จะไปช่วยเพื่อนที่น่ารักกันแต่ว่า FPS มันค่อนข้างต่ำมากเลยเกมนี้ ชื่อว่ามันอาจจะแหลกเพราะว่ามันโหลด distance ระยะไกลแบบโหลดที่ไกลๆเกินแน่เลยเลยแหลกโอเคถึงที่หมายแล้วครับเรามาดูกันว่าจะโดนลูดตายเปล่าเราใช้เครื่อง Heartbeat นะครับในการหาคนโอ้ไม่เห็นอะไรเลย
ไปหาสีม่วงก่อนแล้วกันสีม่วงแบบ ครึ่งหลอด เฮ้ย บ้านเขา ยิงจากไหนเนี่ย
มองไม่เห็นเปรตเลยเลยจ้ะ อยู่ขวาอยู่ขวา Heartbeat ตัวเจอ อยู่ใกล้หน้าต่างนี้เลย ซิดดักอยู่ซิดดักอยู่ จะฆ่า
เปล่าเปล่า
อุ้ยไม่น็อก เจ็บมาก อยู่หลังนี้
ลุย
ไปไหนแล้ววะ
เจ็บอะ
ส่วนหมด ทำไมเกมนี้มันเหมือนยิงใครไม่เข้าเลยว่าไอ้เปรต
เลือดมันเยอะอยู่มั้งเกาะมันน่าจะเยอะ
ซิว่าซิดยิงโดนเยอะมากแต่ไม่ตายเลยเดี๋ยวลองดูรีเพย์ มันยืนดักที่เดิมอย่างเดียวเลย โหนิดเดียวกระสุนสิ้นหมดก่อน มันเหลือเลือด21โอ้เล่นยากมากมันยากตรงเพื่อนแม่งไปตายหมดนี่แหละโดนลุม4ตัว
แล้วเราต้องลงกับเพื่อนแล้วแหละ
โอเคนะครับเราไปต่อเกม2แล้วกันมันจบไวแบบทุเรศมากรู้สึกว่าจะไม่เจอบอทด้วยอะเจอคนเล่นเป็นเลยนะครับก็โอเคถือว่าแจ่ม เอ้าอ้าโอ้โอ้มันคือเกมปลั๊กจีที่ฆ่ากันได้งับ โอเคนะครับเกมนี้เราจะเป็นแชมป์กัน
ตานี้กรุณาโดดกับเพื่อน
กดคุยในเกมไงเนี่ยแล้ว แล้ว แล้ว แล้ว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 ไม่ได้เหรอ กดพิมพ์กดอะไรไม่ได้เลยครับเกมนี้ฮัลโหลฮัลโหล กดตัว U พูด
เออ
Hello
Where you from?
India.
อินเดีย <laughs> เอาไปเสียงเหมือนคนไทยเลยวะ
อินเดียก็เฮียแล้วสำเนียง สำเนียงเมืองไทยอะชัด
โอ้ยเขาโดดเร็วเกิน
มีทูมีทู ชิดโดดไวไปอ่ะ
ไม่เขาโดดเร็วเกิน
ต้องดึบๆไปอ่ะ ถือว่าโอเคครับผมเริ่มมีความสุขแล้วเพราะว่าปรับ sharpen ออกภาพแม่งลื่นมากตายสัก8รอบก็ไม่หัวร้อนนะครับ
ใช่เหรอ
โอเคสิตกล่มเกือบแตก ป๊าบป๊าป๊าป๊าเก็บของแบบ PUBG ครับกดแท็บแล้วก็รูด อุ้ยได้เกาะเวล2ว่ะ
เกมนี้มันสไลด์ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
นั่นมันเอเปก อันนี้
แต่รู้สึกว่าเฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้ยลูกซองแบบสีทองเหลืองอร่าม ว้าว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 ปืนเต็มเลยครับผมปืนอะไรมันก็ไม่รู้ ได้กลาสมาด้วยมาทำอะไรวะ ตอนนี้ผมก็ได้ของทองแบบบึ้มบั้มนะครับ กดชิปเพื่อกั้นหายใจตอนยิงศัตรูมี M4 ทองคำในบ้านสินะจ๊ะไม่รู้จะเรียกอะไรแต่มันเรืองแสงได้ลิเธียมด้วยว่าโอ้โหนี่
อืม
กดคราฟยังไงนี่อ๋อนี่ไงอันติเนต2อันติเนต นี่ผมครับ กระเป๋า3ได้แล้วนะครับโดยที่ไม่รู้ว่าแบบมันใช้เฮ่อะไรมั่งนะครับ โอเคเดี๋ยวผมทิ้งของในตัวก่อนมันเยอะไปแล้ว นี่ไม่ใช้นะครับทิ้งไป Blue Capsule โอ้เย่นะครับเราใช้กันเลย
ไม่มีคนเหรอ
ได้ Muscle Flash นะครับก็คือกล้ามผมเนี่ยจะมีแฟตออกมา
Survival bonus.
นี่อะไรอะ Bandage อันนี้มันของที่ผมถือเหรออ๋อนี่คราฟนะครับของคราฟอยู่ด้านขวานี่สโคปคูณ2สโคปใส่ลูกซองไม่เอาอันนี้มันลูกซองปะเนี่ย อันนี้ไม่ใช่ลูกซองนะครับอันนี้มัน ปืนอะไรไม่รู้โอเคเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นปืนนี้ดีกว่าน่าจะโหดกว่า เสียได้สกาทองคำ แต่สกานี่ สกายิงรัวได้ครับสุดยอด
เอ้ย
เสียงเท้าโคตรดังเลยว่ะเกมนี้โอเคกระสุนมี100นัดนะครับเราน่าจะ คราฟผ้าได้เหรอผ้าไปทำอะไรวะ อ๋อไปคราฟเป็นอย่างอื่นได้อีก craft rubber ได้นะครับผมแม่ง craft ทั้งเกมเลยแล้วกันไม่ต้องยิงนะคน
เกมฟาร์ม
craft backpack level 4ได้แล้วนะครับ แบบอีหยังวะ <laughs> เป้งเป้งเป้งเย้ผมมีเป่า4นะครับ แต่แบบยังไม่เจออะไรเลยนะครับ
Survival bonus.
เฮ้ยอะไรอ่ะทำไมอยู่หน้าซิปน้ำแข็ง
วงบีบ
โอ้โหฟาร์มจนวงบีบครับ โคตรโหดเลย โอ้เดินไปปั๊มไปได้ครับเกมนี้สุดยอดแต่คือมันไม่มียาน้ำเลยเกมนี้
ตามหมายเลขหนึ่งไป
Toxic Smoke Grenade ซิดได้แฟลชกับไอ้ Smoke Grenade อะแต่ไม่รู้ใช้ยังไงนี่อ๋อถ้าเก็บระเบิดควันปุ๊บจะกลายเป็นระเบิดพิษเย็ดเค อันนั้นมันรถปะนี่เราไม่เอารถกันเลย bandage สามารถที่จะเติมเลือดจนเต็มได้นะครับไม่ต้องกินยาน้ำจ้ามีคนโดดหน้าซิด
หืม ไหนไหนไหนติ๊กดิ
นี่นี่นี่ มันนอนอยู่ โอ้เพื่อนแตก
เพื่อนกูแตก
เอาวะเอาเพื่อนน็อก เอาเพื่อนฆ่ามันไปแล้วเหรอ
น่าจะแบบต่างคนต่าง
เออนี่มันน็อก แยดออริโอมาเลอร์ นาซิด ตรงนี้ ยิงไม่แม่นอย่ายิงเข้าใจไหม
โอ๊ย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 
เดี๋ยวนะจ๊ะซิดเอาลูกซองยิงมัน
What?
เฮ้ยอะไรอะเฮ้ยอยู่ขวาอยู่ขวา ตัวนี้อยู่นี้ตัวนี้ สวยเพื่อน มันมีซ้ายยิงซิดด้วย แล้วปืนซิดเป็นปืนยัดหมดเลยไอ้เงี้ย
อ๋อ ระเบิดระเบิด
โอ้ยหมายเลข4มาช่วยเร็ว โลกหมดแล้ว อ๋ออยู่นี่เจอละภูมินี้ภูมินี้ น็อกตัวหนึ่ง น็อกเปล่าวะน่ะ
ฮะ เจ็บอะมีตัวหนึ่งเจ็บมาก
ซิดงงว่ามันดูยังไงว่าเรายิงน็อกไม่น็อกวะ
ขึ้น
สวยวงบีบ ซิดโดนวงบีบ กำลังฉีก ยิงมัน
Survival bonus.
ยิงหัวไปนัดหนึ่งอะ โอ้โหโอ้โห
เดี๋ยวนะซิดพยายามดันขึ้นไป มันขึ้นดอยไปแล้วจ้ะเฮ้ยมีหน้าซิดตัวหนึ่ง
And not.
ยิงจากไหนนี่มองไม่เห็น คิดซิดเลยอ่ะหน้าซิดตรงเนี้ย เพื่อนเพื่อนเพื่อนช่วยกูหน่อย จ้าช่วยด้วยช่วยด้วย
ดูอยู่
มันอยู่ซ้ายเนี่ย
ไม่มีนะ เขาไม่เห็น
ไม่เห็นได้ไงเนี่ยอยู่หน้านี้เลย
ล็อกอยู่ โดนหัวนัดนึง
ชิว่าซิไม่น่ารอดว่ะ
28 damage
<laughs> เห็นกี่ตัว
ตัวเดียวตัวเดียวอยู่ตรงเนี้ย ติ๊กยังไงวะ เออเนี่ยอยู่ตรงเนี้ย
โอ้ my god help me help me one here มุมมันสูงกว่า
อ๋อใครปาแฟดวะ
น่าจะมัน ซิไม่เห็นแล้วจ้ะมันปาควัน โอ้โอ้ โอ้ไออย่างมั่งนี่ เกมเคียนี่มันอะไรบ้างเนี่ยโอ้ ตายกูจะตาย เราอยู่ในวงนะ
ต้นไม้นี่ตัวหนึ่ง ต้นไม้เนี่ย ติ๊กยังไงวะไอ้สัตว์ เออเนี่ยต้นไม้เนี่ย
ต้องมีสโคปไกลอ่ะเดี๋ยวนะ
โอ้ยโอ้โห น็อกเลย
ถอยมาจ้าชุบไม่ได้ประตูมันอันนี้อยู่ เออทำไมหน้าซิดมืดอะ
โดนปิดไฟ จัดละ
จ้าย่องดีย่องดี <laughs> กับแก๊กกับแก๊กเลย
<gasps>
กด control ย่องจ้ะ
Survival bonus.
น็อกตัวหนึ่ง
โอ้ยปืนไฟปืนไฟ
จะเอาไฟมาติดซิดตายอ่ะ
<laughs>
โอ้ยเกมเฮียอะไรเนี่ยเล่นไม่รู้เรื่องเลย
มันเป็น skill มันน่ะ
โอ้
ถือปืนไฟมาจี โกงเกิน
แล้วไฟมันติดกันได้เลยนะโคตรโกงเลย
เขาเลือกตัว warp มาไม่ได้ช่วยอะไรเลย warp
โหแล้วตัวนี้แบบ
เล่นในบ้านที warp ไปไหนไม่ได้
ไอ้นี่ใช้ perk อะไรไม่รู้อะเลือดมันเป็น190เชียว
อืดเหรอ
อืมมี skill perk อื่นด้วย
เป็นติเป็นอะไรอะ
นี่ไงมันไฟจะแล้วก็คลอกสิตายต่อ <laughs> ไอ้เลือดอื่นเนี่ยโอ้ โอเคก็เกมมันก็ตามสภาพครับที่เห็นผมมองว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่น่าสนใจอยู่นะครับแต่ว่าระบบอะไรต่างๆเนี่ยก็คงต้องศึกษานะครับมันถึงจะสู้คนอื่นได้ มันไม่ใช่ว่าเรายิงอย่างเดียวแล้วเราจะสู้ได้เกมเนี้ยมันมี skill อะไรที่แบบช่วยเราได้เยอะมากๆครับเหมือนตะเกียเลือดจาก140ครับเป็น190แล้วนึกสภาพถ้าใส่กับเกราะ4นะครับโคตรพ่อโคตรแม่อึดนะครับไอตัวตะเกียแล้วก็มีปืนไฟอีกที่มันคลอก ตอนแรกคลอกแฟนผมเนาะแล้วแฟนผมก็เดินมาติดผมแม่งคลอกไฟติดผมต่อด้วยนะครับก็คือต้องรู้ skill รู้อะไรนะครับมันถึงจะอยู่รอดเนาะกับเกมนี้ส่วนตัวก็โอเคละมั้งอย่างน้อยก็ดีครับที่มันไม่ใส่ของเข้าไปแล้วก็ OP ได้เลยนะอันนี้ผมกลัวมันจะเป็นอย่างนั้นแต่ว่าไม่ใช่นะครับโอเคก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับจะ stream Apex ซะส่วนใหญ่นะครับสามารถติดตามรับชมกันได้เลยนะครับผมโอเคขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และก็กด Subscribe กันด้วยนะจ๊ะ